สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ เดือนกันยายน 2565 ค่ะ กับหัวข้อ เพื่อการเข้าสู่บทชีวิตใหม่ อนาคตมั่นคงหรือยังความฝันใกล้เป็นจริงไหมนะคะ ภาพรวมพอสังเขปนะคะ เดือนกันยายน 2565 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนเป็นกำลังใจกันสม่ำเสมอค่ะ มีความสุขกายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ งานเงินความรักและเรื่องราวของเนื้อคู่ค่ะ เริ่มกันเลยที่ คำถามแรกค่ะ อนาคตมั่นคงหรือยัง กับการเข้าสู่บทบาทชีวิตใหม่ กรกฎแม่ธาตุน้ำ อนาคตเขาเนี่ยโครงการระยะยาวค่ะ เป็นผู้ค้นพบตัวตนของตนเองนะคะ สิ่งที่ได้มานะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่ง ค้นพบตัวตนของตนเองค่ะ สิ่งใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบก็ได้เป็น นักปราชญ์นะคะ เป็นผู้รู้ค่ะ ที่ดิ้นรนไขว่คว้าก็คือการรู้จักตัวตนของตนเอง นะก็ปิดจ็อบแล้ว ก็ได้มีการเงิน จากงานสายมูนะคะ งานศาสตร์เก่าแก่โบราณค่ะ งานนี้ ก็ทำให้ยศศักดิ์ตำแหน่ง ได้พบกับความสุขสงบนะคะ สิ่งที่ได้มา เป็นผู้ มีความรู้นะคะ นักวิชาการด้วยมันสมองดีนะคะ ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับฝ่ายตรงข้ามนะคะ จากต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลนะคะ เสาในเรือนเสาดูเรล นะเล็งไปที่ลัคนา ก็ได้ค้นพบ เนื้อคู่แล้วนะคะ นะ สมองดีปัญญาดีนะเดินทางมาหลายรอบโลกรู้รอบตัวก็ได้ค้นพบตัวตนของตนเอง พร้อมกับได้ พบกับเนื้อคู่แล้วแต่ ตนเองก็มีกิ๊กจนได้นะ ได้แต่งงานแล้วค่ะเนี่ย แม้จะไม่ ถูกใจแต่ก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันนะคะ ลาภนี้ ก็ ปิดเอาไว้เล้นลับลี้ลับ ได้พบกับ คนไกลค่ะ เชื่อมั่นในตนค่ะยังขึ้นคานอยู่เลยนะ ค้นพบตัวตนแล้วไปพบกับเพศตรงข้ามอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ น้อมถ่อมตนค่ะใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจนะ ไปพบกับอีกฝ่ายหนึ่ง ใครจะแข่งขันไปไหนเขาไม่แข่งกับใครอ่ะ เขาน้อมถ่อมตน ราชินีพระจันทร์พ่อปู่แม่ปู่ก็ไปเกี่ยวข้องกับ บริวารบริวารนี้ก็ได้ลาภ จากความขยันนะคะการงานนี้ เป็นแพทย์หมอพยาบาล นะงานนี้ งานสตรีนารีอุปถัมภ์นะก็เป็นมิตรที่ดีค่ะนะกัลยาณมิตรนะ ไปพบแล้วก็ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะอนาคตมั่นคงแล้ว พบรักแล้วแต่ก็มีเหตุต้อง เป็นเรื่องราวของ การมุ่งไปที่ โครงการระยะยาวนะ ปีกวิเวกวังเวงวิเวกวิเวกโหแล้วค่ะนะ ทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ มุ่งไปทางยินดีรับใช้นะถือศีลปฏิบัติธรรม ความสุขสงบมาเยือน คิดช้าคิดนานคิดมากคิดเยอะ ก็ยัง คิดว่าตนเองยังไม่รู้ คิดว่ารู้นั้นยังไม่รู้นะคะยังต้องศึกษาต่อไปค่ะ ดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะอนาคตมั่นคงหรือยังนะเพื่อนนะคะ เพื่อนคนไกล ไปพบกับมิตรที่ดี นะโดยผลบุญธรรมกรรมเก่าปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น นะเพื่อนนะ ราชินีพระจันทร์ บริวารเก่าแก่นะการงานเขามีมรดกสืบทอดในสายมูทั้งคู่เลยนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นสิ้นสุดการรอคอย เขาอีกฝ่ายนี้ก็ได้แก้ไขปัญหาแล้วคนเก่งนะคะเก่งไม่พอบวกเฮง ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาความสุขุมรอบคอบนะทำการงานรับราชการสอบบรรจุการแข่งขันก็ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการ ก็ทำมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วค่ะงานบุญงานกุศลนี้ถึงปัจจุบันชาติ มั่นคงแล้วค่ะได้ ทำให้เกิดลาภผลเป็นนักการเมืองค่ะนักปกครองดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรม วันนี้เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมา รู้แจ้งสัจธรรมความจริงเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะมีมรดกสืบทอดค่ะเป็นจิตแพทย์ ทหารตำรวจนักปกครองและเป็นผู้แตกฉานในงาน โบราณนะศาสตร์วิชาการทางการแพทย์นี้แตกฉานมาก เป็นผู้ค้นพบ สัจธรรมความจริงของชีวิตคนเราไม่ มาเพื่อความมั่นคงนะ nothing impermanent นะคะมีแต่เพียงการได้มาเรียนรู้จากกันแล้วก็พบแล้วก็จากเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเป็นเรื่องธรรมดาคราวนี้ก็ไปขยายผลกับการงานที่มั่นคงมีองค์กรมีหลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยของตนเองนะคะไปแล้วค่ะอีกฝ่ายหนึ่งคนไกลค่ะ ท่านกาลเวลาข้าขอขึ้นฝั่งขนนได้ไหมข้าเป็นผู้ซื่อสัตย์ผดุงความยุติธรรมอันสดใส ได้สิท่านผู้ซื่อสัตย์เรา ผู้นำของกาลเวลาท่านก็สบายแล้ว พักฟื้นคืนชีพอีกครั้งดูผู้คนรายล้อมแล้ว ท่านก็ มีประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานมานะคะผ่านร้อนผ่านหนาวมาทำงานทางการแพทย์นี่ดูแลผู้คนให้หายเจ็บป่วยไข้ดีมาก ตกจลกโชคเฉลา ฟื้นคืนชีพอีกครั้งล้ม100 ครั้งลุกให้มากกว่า101 ครั้งท่านก็เป็นผู้ที่ ปล่อยวางนะคะโชคดีที่สุดแล้วนะ ไม่รออะไรให้สมบูรณ์แบบไม่มีอะไร perfect นะคะท่านเตรียมพร้อมเสมอ เพื่อ การมาแล้วไม่มีไปไม่มีไปไม่มีเตรียมพร้อมค่ะเป็นผู้ เตรียมพร้อมกับสถานการณ์นะเป็นผู้ ค้นพบความจริงของชีวิตค่ะ อนาคตมั่นคงนะคะ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นค่ะ เป็นผู้ รู้เรื่องราว เกิดแก่เจ็บตาย การงานอาชีพ การลงทุน ได้ลาภจาก สิ่งลี้ลับเร้นลับ พบแล้วก็จากเป็นเรื่องธรรมดา เขานี้ รู้แจ้งดีค่ะ เป็นผู้ ทำงานใหญ่ใจนิ่งงานใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จเพราะความสุขุมรอบคอบ ไปดูหัวข้อต่อไปค่ะความฝันใกล้เป็นจริงหรือยังชาวราศีกรกฎ เนี่ย ท่านไปพบกับคนดีนะคะ คนดีมาพบจะเจอกันค่ะ ความฝันใกล้เป็นจริงหรือยังนะความมั่นคงลาภผลที่ได้ มั่นคงแล้วค่ะ เป็นนักปกครอง แสวงหาความก้าวหน้าของชีวิตนะคะวัตถุนิยม มีอะไร ก็มีครบหมดแล้วนะอนาคตสดใสค่ะ เป็นผู้นำท้องถิ่นนะคะมีชื่อเสียง วางเฉยอุเบกขานะแวดล้อม ด้วยผู้มีบุญบารมีนะคะ ทำการงานเกี่ยวข้องชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนี้ก็เป็นผู้มีประสบการณ์นะเลือดลมดีนะคะ การลงทุนการค้าเลือดลมดี อังคารครูท่านทักไว้การงานนี้ก็ได้พบลาภ จากการงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะ วางเฉยอุเบกขา มีความนิ่งสงบนะคะ การเงินมั่งคั่งมั่นคงค่ะ การเงินค่ะ ได้มา จากการค้าจากต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะมั่นคงกับลาภผล เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ได้มาจากปัญญาความสามารถ World เสาในเรือนเสานะคะหุ้นส่วนลูกค้านะด้วยความ มั่นคงเข้มแข็งเนี่ยก็ไปพบเนื้อคู่นะ พบแล้ว ก็มีโลก ร่วมกันนะสร้างโลกร่วมกันค่ะพอใจในสิ่งที่มี ก็ไม่ประมาทเทวดานางฟ้า จัดสรรให้นะคะ พบแล้วการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ ก็ไปพบกับคนไกลนะคะไปพบกับผู้เข้มแข็งเนื้อคู่นะ แล้วเขาจะตัดสินใจยังไงนะ นี่ ก็ขัดแย้งกันนะ มุ่งไปที่ ตัวตนของตนเองนะเป็นตัวของตนเองนะการตัดสินใจนี้ก็ไปทำความฝันของใครของท่านนะคะ นะผู้มีบุญบารมีมาเจอกันค่ะนักปกครอง ที่ อบอุ่นมีเมตตา เสาในเรือนเสาวนมาให้เจอกันอีกครั้งเสาในเรือนเสา The World เนื้อคู่คู่แท้เล็งไปที่ชาว กรกฎนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเลือกที่จะ อยู่ลำพัง ก็อยู่ได้นะคะเพราะว่า มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม มีปรารถนาจะมีคู่นะคะก็ไปเลือกคู่คนที่ใช่นะคนที่ใกล้นะคะอันนี้คนไกลค่ะ ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ ความฝันของเขาใกล้เป็นจริงไหม ที่เขาไม่เลือก ท่านพี่นี่นะชาวกรกฎก็เพราะว่าเขาขยันนะคะมุ่งไปที่ การงานเชี่ยวชาญก็ไม่จนเลยนะคะ นักต่อสู้ค่ะนะเมื่อจอมราชันปรากฏนะท่านมีคู่แล้วนะ เคียงข้างกับอัศวินนักรบผู้กล้าหาญเนี่ยเขาพึ่งพาตนเองได้ค่ะ นักต่อสู้ขยันนี่มีเกณฑ์ก็จะมีรถสักคันนะ อังคารครูท่านทักนะคนไกลค่ะเดินทางมาหลายถิ่นที่ได้ลาภ อย่างคู่นี้เป็น ผู้บริหารการงานเองนะคะบุกรุกค่ะ นะทางนี้เขาก็ นะเขาคิดของเขาอยู่แล้วเตรียมพร้อมกับทุกโอกาส โอกาสจะเข้ามาให้กับผู้ที่พร้อมเตรียมรับเตรียมรุก เสมอนะคะ นี่เขาเป็นผู้ กำลังเหลือเฟือนะคะหุ่นนั้นนักกีฬาร่างกายกำยำแข็งแรงนะคะนักต่อสู้ชีวิตต้องสู้นะคะทางนี้ พบแล้วก็ มีโอกาสได้รถสักคันนะคะเป็นคนอ่อนวัยกว่านะคะ มี การเงิน จับจ่ายจากบริวารนะคะ คู่เหมือนกับพี่น้องกันเนี่ยนะ ผู้มีพรหมวิหารธรรมนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยเติม เต็มจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ ได้ สมบูรณ์นะคะนะ ผูกพันกันเหมือนครอบครัวนะลาภลี้ลับเล่นลับนะนักการเมืองนักปกครองที่ได้มาเจอกันนี้นะเป็นเพื่อนเก่ากันค่ะเหมือนพี่เหมือนน้อง มีพรหมวิหารธรรมนะใจดีมีเมตตาทั้งคู่เมตตา แก่กันและกันนะคะทางนี้เขาก็ได้ มีโอกาสได้ ทำ สายมูเตลูยูทูบเบอร์ทางนี้นะมีโอกาสมากกว่านะ หรือทั้งคู่ก็ได้ทำการงานติดต่อต่างประเทศนะคะ งานนี้เขาก็ได้ทำงาน ติดต่อออนไลน์งานอยู่เบื้องหลังนะคะ ใจดีอบอุ่นนะคะมีเมตตา ปัญญาดีสมองดีนะคะภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตทั้งคู่ผู้บริหาร นะวัตถุนิยม ฐานะตำแหน่งยศศักดิ์ ความมั่นคงลาภที่ได้นี้ ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติแดนต่างถิ่นสำเร็จ งานสตรีนารีอุปถัมภ์อีกฝ่ายหนึ่งใจดี อบอุ่นมีความสุขสงบดีค่ะ ด้วยประสบการณ์ เหมือนกันเยอะเลยค่ะ นะความฝันใกล้เป็นจริงแล้วทั้งคู่ค่ะ นะมุ่งไปที่ การค้าคิดเป็นเงินเป็นทองนะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองค่ะอีกฝ่ายหนึ่งนะเป็นคู่มิตรแก่กันค่ะมุ่งไปที่ความฝันของแต่ละฝ่ายนะคะ คู่บุญบารมีกันนะคะ เหมือนพี่เหมือนน้องค่ะ ความฝันเป็นจริงค่ะฮิลลิ่งเยียวยารักษากายใจตนเองนะคะโปรยสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำสายธาร แล้วก็เยียวยาตนเองแล้วก็เยียวยาญาติมิตรต่อไปค่ะ มีกำลังใจที่เข้มแข็งค่ะทั้งสองฝ่าย Communication ค่ะติดต่อกันต่อไปค่ะเชื่อมโยงเครือข่ายถึงกันนะคะส่งเพลงลอยลมไปค่ะ แพ้ฉันโลกเป็นสีชมพูนะคะ มีโลกของตนเองแล้วค่ะพอใจในสิ่งที่มีก็ เทวดานางฟ้าจัดสรรให้แล้วค่ะ แต่อีกฝ่ายหนึ่ง เขามุ่งไปที่ ต้องสู้นะคะเป็นบริวารเก่ากันค่ะเป็นญาติมิตรกันที่คุ้นเคยเคยร่วมงานกันมาก่อนนะเลือกที่จะหาลาภผลพึ่งพาตนเองได้ค่ะ จึงจะชนะ